สปสช.หนุนหน่วยบริการและร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ เชื่อมต่อการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงอย่างเป็นระบบ พร้อมกับชื่นชมรพสต.บ้านเขมรฝั่งใต้นะคะ สร้างนักฟื้นฟูชุมชน ดูแลผู้สูงอายุ แก้ปัญหานักกายภาพบำบัดขาดแคลน ติดตามทั้งหมดจากรายงานค่ะ
ช่างก่อสร้างวัย หกสิบ ปี ชาวตำบลโพแทนจังหวัดนครนายก กลายเป็นผู้ป่วยสโตรกตั้งแต่ เจ็ด เดือนก่อน หลังตื่นขึ้นมาปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งสัปดาห์ ก่อนถูกส่งกลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน โดยมีนักกายภาพบำบัดและนักฟื้นฟูชุมชนจากศูนย์ร่วมสุขตำบลโพแทน เข้ามาช่วยดูแลทำกายภาพให้ จากที่เสี่ยงพิการสูง วันนี้อาการเริ่มดีขึ้น
ผมก็ช่วยตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็เดินทุกเย็นทุกเย็นเนี่ยไม้อะ นั่งยองๆสองมือเกาะไม้แล้วก็นั่งยองเพื่อให้เข่างอ แล้วก็ยืดลุกยืนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากลงไปช่วยดูแลผู้ป่วยระยะกลางและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนแล้ว นักฟื้นฟูชุมชนอีกกว่า สิบ คน ที่ศูนย์ร่วมสุขตำบลโพแทนสร้างขึ้น เพื่อแก้ปัญหานักกายภาพบำบัดขาดแคลน ยังสับเปลี่ยนกันเข้ามาให้บริการ ช่วยฟื้นฟูสุขภาพ ทำกายภาพบำบัดให้กับผู้ป่วยและผู้สูงอายุ ที่รพสตบ้านเขมรฝั่งใต้อีกด้วย โดยมีกลุ่มงาน ไอ เอ็ม ซี โรงพยาบาลองครักษ์คอยเป็นพี่เลี้ยงร่วมดูแลและมีอาจารย์จากคณะกายภาพบำบัด มสว องครักษ์ มาให้บริการร่วมกับคลินิก เอ็น ซี ดี ทุกสัปดาห์ ทำให้มีผู้ป่วยสโตรกในพื้นที่ลดลงเหลือเพียงปีละ สาม คน จากที่เคยพบมากถึงปีละ สิบสี่ คน
สโตรกของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะ แล้วก็คือตอนนี้หลังจากที่เราทำในเรื่องของการควบคุมเบาหวานให้ดีที่เนี่ยควบคุมเบาหวานได้ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะที่ควบคุมเบาหวานได้ดี แล้วก็ความดันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถควบคุมได้ดีนะคะ ซึ่งอันนี้มันทำให้ลดอัตราของการเป็นสโตรกลงเหลือปีละแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ
สำหรับการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง สปสช.ได้อุดหนุนงบดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่ พร้อมมุ่งเน้นให้พื้นที่ดำเนินการกองทุน ร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เชื่อมต่อการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ
เราก็ได้มอบเครื่องไม้เครื่องมือให้กับพี่น้องอสมในจังหวัดนครนายกไปทำงานเชิงรุกนะครับ เอ่ออย่างเช่นนะครับเราได้มอบ เครื่องวัดความดัน เครื่องตรวจเบาหวาน แล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับให้ทุกหมู่บ้านนะครับเพื่อให้พี่น้องอสมได้ไปตรวจทำงานเชิงรุกนะครับ
แล้วเรามีกองทุน ที่เป็นกองทุนที่ทำเป็น กองทุนร่วมกับ ท้องถิ่นเรียกกองทุนตำบล ก็ลงมาช่วยทำโครงการดูแลได้แล้วก็ขณะนี้มีกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัด ที่ท่านนายกอบจจะมีคณะกรรมการเนี่ยลงมาช่วยดูแลอีกอันหนึ่งทำโครงการสอดคล้องกันเพราะฉะนั้น ขณะนี้ได้กระจายอำนาจมาที่ที่ท้องถิ่นแล้วสามารถที่จะมาทำโครงการร่วมกันมีคณะกรรมการดูแลสปชก็ตามจ่ายกองทุนแบบนี้มาทุกปีนะครับในส่วนของ ที่น้องทำกายภาพบำบัดก็จะมีค่าที่จะจ่ายให้อยู่แล้วนะครับอันหนุนเต็มที่เลยในการที่จะให้ประชาชนดูแลตัวเองนะครับ
ในอนาคตผู้สูงอายุจะเข้าสู่ภาวะพึ่งพิงมากขึ้น การส่งเสริมป้องกันโรคและเชื่อมต่อระบบการดูแลกับทุกภาคส่วน จึงเป็นเรื่องที่สปสช.ให้ความสำคัญ เพื่อลดปัญหาผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ไม่ให้กลายเป็นภาระของครอบครัวและสังคม สิริพรกิจประกอบ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน